สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่จุพันไม้นะครับ วันนี้ก็อยู่ในสวนปาล์มนะครับปาล์มแปลงนี้นะครับอายุนะครับสองปีห้าเดือนนะครับ เป็นปาล์มอ่าแปลงแรกที่ผมปลูกนะครับ ก็คือผมปลูกยูนิวานินะครับต้นกล้าช่วงนั้นนะครับ เมื่อย้อนกลับไปสองปีที่แล้วเนี่ยต้นกล้าหายากมากนะครับ แล้วก็แพงนะครับ ใครอยากปลูกก็ต้องสั่งจองข้ามปีกันนะครับ แปลงแรกแปลงนี้ผมขอทุนนะครับ ผมจำเป็นจะต้องรีบปลูกก็เลยให้ มีคนรู้จักนะครับ ก็สั่งมาจากแปลงที่กระบี่นะครับ ซึ่งเป็นแปลงเพาะนะครับ ไม่ใช่ของบริษัทนะครับ เราไม่ได้สั่งตรงมาจากบริษัท ซึ่งเป็น ยูนิวานิชนะครับ ที่เพาะในแปลงนะครับ ก็มีใบรับรองแปลงแต่ไม่มีใบรับรองสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่มาปลูกนะครับ ครบสองปีห้าเดือนนะครับ เราเริ่มตัดลูกตั้งแต่หนึ่งปีแปดเดือนนะครับ ซึ่งถือว่าให้ผลผลิตเร็วนะครับ แต่ก็อยู่ที่การดูแลของเราด้วยนะครับ แปลงนี้ผมขุดกับรถแมคโครในการปลูกนะครับ ตอนนี้นะครับผลผลิตนะครับก็ช่วงช่วงนี้จะเริ่มขาดคออ่ากันยาครับ ช่วงนี้เดือนกันยาเนี่ยผลผลิตนะครับ ก็ข้างบนเนี่ยจะเริ่มขาดคอนะครับในช่วงนี้ จะพามาดูนะครับว่าการเลือกสายพันธุ์ปาล์มและก็แปลง แล้วก็องค์ประกอบหลายหลายอย่างมาปลูกเนี่ยเราจะ เจออะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปช่วงนั้นนะครับ แปลง ปาล์มเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ แปลงนี้ผมซื้อมาครับต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็ปาล์มมาประมาณอายุหนึ่งปีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่านะครับเป็นแปลงแรกที่ผมต้องรีบปลูก และดังนั้นผมก็ปลูกเพิ่มอีกสี่แปลงเนี่ยผมทำการสั่งจองผ่านบริษัท ครับสั่งจองผ่านบริษัทก็ระบุเป็นสายพันธุ์หนึ่งคอมแพคกาน่าคอมแพคลูพิชั่นแล้วก็ โกลเด้นเทอร่า เค บี ซี นะครับพวกนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีข้อดีข้อได้เปรียบอย่างไรนะครับ ชุดหลังที่ผมซื้อมาต้นละสองร้อยหกสิบบาท สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบแต่แปลงนี้ผมซื้อมาต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสั่ง ยูนิวานิชนะครับ แต่สิ่งที่ได้ก็คือมันไม่ได้ยูนิวานิชทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่จากแปลง ที่เป็นเนื้อเยื่อนะครับ เป็นแปลงเพาะ ชาวบ้านทั่วไปนะครับ ที่น่าจะไปรับซื้อไปรับเม็ดมาเพาะ หรือไม่ก็คือเอาของบริษัทมาเพาะ หรืออาจจะมีการสวมเอาเม็ดอื่นมา ร่วมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้มานะครับ มันค่อนข้างที่จะ ง่ายๆก็คือมันไม่ใช่กลายก็คือผสมค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ นี่ก็คือ นี่ครับออกมาครับลักษณะเนี้ย นี่น่าจะเป็นพวกยักษ์เขียวพวกสุราษฎร์อะไรพวกนั้นนะครับ เนี่ยก็ติดพวกนี้มานะครับ หลากหลายต้นนะครับ แล้วก็บางต้นนะครับ ที่เราดูนะครับทรงมันก็ผิดไปนะครับ แต่ว่าการติดลูกนะครับ ต้นที่ ชัวร์ๆเนี่ยการติดลูกเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็ทลายน้ำหนักก็ดี เนี่ยเวลาเราเลือกสายพันธุ์นะครับ อีกแปลงที่ผมซื้อมาต้นละแพงแล้วก็ของบริษัทเลยเนี่ยตัวนั้นก็ การติดลูกเนี่ยจะสม่ำเสมอ แล้วก็ ลำต้นที่ขึ้นเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะทรงเหมือนกัน ดูนะครับ ทรงต้นนั้นนะคือใกล้ๆกับผิดนะครับ บางหลายต้นนะครับ ที่ว่าทรงเนี่ยทรงใบนะครับต่างออกไป นะครับ นะครับทรงใบต่างออกไปนะครับลูกอะไรก็ออกจะต่างออกไป ครับโซนนี้ ตุ๊บนี่ก็คือเราพามาดูนะครับแหล่งแรกที่ผมปลูกอันนี้ก็คือ ทลายนะครับค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ทลายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ดกเนี่ย นี่คือน้ำหนักทลายเริ่มเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับโคนตั้งพื้นนะครับทรงอย่างนี้คือทรง สวยมากนะครับ เนี่ยแต่นะครับเนี่ยก็ติดอย่างนี้มานะครับก็หลากหลายประมาณไม่เกินห้าต้นนะครับเนี่ย ถามคนตัดเขาบอกว่าน่าจะเป็น กลุ่มของสายพันธุ์สุราษฎร์อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับดูนะครับ แล้วก็ออกมานี่ นี่ครับ อันนี้ก็ น่าจะสุกช้านะครับเพราะว่าผมเข้ามาหลายรอบแล้วนะครับลูกยัง ยังขยายแบบไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าดูทลายเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับ เป็นเยอะ แล้วไม่รู้เขาจะสุกสีอะไรนะครับพวกนี้ นี่ก็คือสายพันธุ์นะครับที่เราซื้อมาแล้วมันติดผสมกันมาแต่ถ้าพวกเป็นทรงเนี้ย อ่าอยู่นี่เนี่ยทรงเนี้ยสวยนะครับเนี่ยคือ นี่ครับ เพราะว่านะครับช่วงนั้นนะครับราคาปาล์มเนี่ยต้นกล้าเนี่ยแพงและต้องจองข้ามปี พอจองข้ามปีนะครับ บางแปลงนะครับที่ เขารักษามาตรฐานคุณภาพเนี่ย มันก็ดีไปนะครับบางแปลงนะครับเอ่อขนาดผมเนี่ยผมเป็นคนขาย ต้นไม้นะครับผมยังไม่ทำปาล์มเองเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยที่ผมกลัวคือเรื่องของสายพันธุ์ถ้าเราไม่ดิวนะครับจากบริษัทโดยตรง จากแหล่ง ที่มีคุณภาพโดยตรงเนี่ยมันจะเจอปัญหาพวกปาล์มปลอมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มันจะทำให้เกษตรกรนะครับ เสียเวลานะครับบางครั้งมันไม่คุ้มทุนนะครับใส่ปุ๋ยออกไปนะครับแล้วก็มันไม่ได้น้ำหนักขึ้นมาตามที่ต้องการ นี่ครับพวกนี้ ทรงใบทรงอะไรก็บางต้นก็จะต่างออกไป ครับผมทำแปลงต้นไม้นะครับแต่ผมไม่ทำปาล์มเพราะว่ามันต้องจดขออนุญาตสายพันธุ์จดขออนุญาตแปลงแล้วสายพันธุ์ที่นำมาช่วงนั้นนะครับเม็ดปาล์มนะครับนำเข้ามาเยอะมาก มีการยิงเลเซอร์มีการ ออกก็คือทุกอย่างนะครับแต่ว่าเราไม่มั่นใจ นะครับก็คือเป็นบทเรียนนะครับหลายคนถ้ากำลังจะปลูกปาล์มนะครับผมแนะนำนะครับไปหาแปลงนะครับที่มีมาตรฐาน นะครับมีมาตรฐานแล้วก็มีใบรับรองสายพันธุ์ นะครับรับรองสายพันธุ์ แล้วก็น่าเชื่อถือได้นะครับ การรับรองสายพันธุ์เนี่ยบางครั้งนะครับ เขาอาจจะสวมสิทธิ์มาก็ได้ครับงั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของแปลงนะครับที่มีจรรยาบรรณในการทำหรือเปล่านะครับ ส่วนแปลงนี้ของผมนะครับก็ถือว่านะครับ ทลายก็ถือว่า โอเคนะครับน้ำหนักดีแต่ว่าเรื่องของเนื้อและเม็ดนะครับผมไม่แน่ใจว่ายูนิพานิชถ้าเป็นเนื้อเยื่อนะครับเม็ดจะใหญ่หรือเปล่าแต่ว่าแปลงนี้เม็ดมันใหญ่เพราะผมไม่ได้สั่งมาจากกลุ่มของบริษัทผมสั่งมาจากปาล์มเพาะแปลงเพาะนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือพามาดูนะครับการปลูกปาล์มในเรื่องของสายพันธุ์นะครับ ก็ระวังนะครับระวังเพราะว่า ทุกอย่างนะครับ ถ้า สิ่งไหนที่มีความต้องการสูงนะครับ มันก็จะมีการสวมสิทธิ์สวมรอยนะครับ แล้วก็บางครั้งเราจะเสียเวลานะครับแปลงนี้ผมถือว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะผมมีอีกสายสี่แปลงที่เป็นแปลงของสายพันธุ์ที่รับรองพันธุ์และก็ของบริษัทนะครับ ซึ่งเราซื้อมาต้นพันธุ์ค่อนข้างสูง แต่ว่าผลที่ได้นะครับ ตอนนี้เริ่มตัดแล้วนะครับ ก็ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีนะครับ น้ำหนักตอนนี้อาจจะน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเริ่มเข้าสองปีนะครับ ส่วนแปลงนี้สองปีห้าเดือนครับ แต่ละแปลงผมจะปลูกห่างกันประมาณสี่ถึงห้าเดือนนะครับ ก็ไม่ได้ทำพร้อมกัน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็แปลงนี้น่าจะนะครับ เอาระบบน้ำเข้าช่วยนะครับ ผมมีสระน้ำอยู่ อาจจะปล่อยน้ำนะครับ ช่วยนะครับ แปลงนี้ก็เป็นดิน ควนดินลูกรังนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือปาล์มนะครับ อยู่ที่วันนี้นะครับเอ่อสองปีห้าเดือนนะครับ ซึ่ง เริ่มให้ผลผลิตแล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ การจะปลูกปาล์มนะครับ ก็ศึกษานะครับ ดีๆ ศึกษาสายพันธุ์อันดับแรกเลยนะครับ สายพันธุ์นะครับ ต้องเป็นสายพันธุ์ที่ เหมาะกับพื้นที่ดินเราไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรแล้วแต่แล้วก็ต้องเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับรองมาจากบริษัทแม่นะครับ คือสายพันธุ์ต้องแท้ชัวร์นะครับ เลือกสายพันธุ์ให้ดีนะครับ บางครั้งราคาอาจจะสูงครับช่วงนั้นก็คือบางคนบอกผมว่าไปซื้อทำไมต้นละสองร้อยหกสิบ บางพื้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ยผมซื้อหนึ่งร้อยแปดสิบกับผมซื้อสองร้อยหกสิบพอตอนนี้สองปีกว่าเนี่ยพอผลผลิตออกมาเนี่ยไอตัวที่ผมซื้อแพงกว่าเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ทั้งแปลงผลผลิตออกมาเหมือนกันลูกเหมือนกันทลายเหมือนกัน แล้วต้นขึ้นเหมือนกันไม่มี ข้อผิดเพี้ยนแต่ละต้นนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ว่าพอเราเจอแปลงเนี้ย ลักษณะของต้นที่ขึ้น ลักษณะของทลายที่ออกลักษณะ สายพันธุ์ที่ออกเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันนะครับ ก็คือเหมือนบอกว่าหลุดสุราษฎร์ออกมานะครับมีน้องที่ตัดบอกว่าน่าจะเป็นสุราษฎร์พวกยักษ์เขียวยักษ์อะไรเนี่ยซึ่งมันสุกช้านะครับ บางบางต้นเนี่ยทลายเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนครับกว่าจะสุกนั้นเราจะเสียเวลานะครับ ถ้าจะออกก็เอาออกได้แต่ว่าก็ถือว่าเฉลี่ยกันไปนะครับ นี่ครับก็คือนะครับเลือกสายพันธุ์นะครับให้ดีนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube ปัดไม่เจอเป็นไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม